ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปชมรถกระบะน้องใหม่จากเยอรมันที่เพิ่งเปิดตัวในเวอร์ชั่นล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก กับ Volkswagen Saveiro รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้าไทยอย่างไม่เป็นทางการ แต่กระแสตอบรับถือว่าร้อนแรงมาก เพราะเป็นรถกระบะขนาดเล็กที่เน้นความประหยัด ดีไซน์พรีเมียมและราคาจับต้องได้โดยเฉพาะในกลุ่มคนเมืองหรือผู้ประกอบการรายย่อยที่ต้องการรถใช้งานที่ทั้งเท่และคุ้มค่า เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Volkswagen Saveiro สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับหน้าตาที่ทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เรียวยาวมีเส้น Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมกระจังหน้าเป็นแบบใหม่ที่ดูดุดันมากขึ้น มีเอกลักษณ์ของ Volkswagen ชัดเจนเส้นสายตัวถังด้านข้างออกแบบให้ดูสปอร์ตแต่ยังแฝงความเรียบหรู ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดกว่ากระบะทั่วไปในไทยเล็กน้อย เหมาะกับการขับในเมืองล้อแม็กดีไซน์ใหม่ขนาด สิบห้า หรือ สิบหก นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยสีตัวถังมีให้เลือกทั้งสีขาวน้ำเงินดำและสีแดงที่โดดเด่นมากส่วนกระบะด้านหลังก็ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย มีฝาปิดท้ายที่แข็งแรงและมีจุดยึดสัมภาระครบถ้วน ในส่วนของภายในห้องโดยสาร Volkswagen ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับภายในยังคงเอกลักษณ์ความเรียบหรูตามสไตล์เยอรมัน เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้กระชับและนั่งสบาย คอนโซลหน้าดูทันสมัยใช้วัสดุดีมีหน้าจอสัมผัสขนาด หกจุดห้า นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ระบบเครื่องเสียงคุณภาพดีช่อง ยู เอส บี มีให้ครบรวมถึงระบบปรับอากาศแบบแมนนวลที่ใช้งานง่าย เบาะหลังในรุ่น สอง ประตูมีพื้นที่จำกัดพอสมควรเหมาะสำหรับเก็บของมากกว่านั่งโดยสาร แต่ถ้ารุ่น สี่ ประตูที่มีในบางตลาดก็จะมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสาร สี่ถึงห้า คนแบบสบายๆ ในด้านสมรรถนะ Volkswagen Saveiro สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร เอ็ม พี ไอ สี่ สูบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติในบางรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน อัตราเร่งอาจจะไม่ได้โดดเด่นแบบรถสปอร์ต แต่เรื่องความประหยัดน้ำมันถือว่าเป็นจุดแข็งเพราะทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบแม็กเฟอร์สันสตรัท ด้านหลังเป็นแหนบที่ปรับจูนมาให้รองรับน้ำหนักได้ดี ใช้งานบรรทุกของในเมืองหรือวิ่งทางไกลก็ยังคงนุ่มนวลพอสมควร นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยพื้นฐานมาให้ครบ เช่นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ถุงลมนิรภัยคู่หน้าและระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ในเรื่องของราคา Volkswagen Saveiro สองพันยี่สิบหก ยังไม่มีการเปิดราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่ถ้าดูจากราคาที่ขายในตลาดอเมริกาใต้และเทียบกับภาษีนำเข้า คาดว่าหากมีผู้นำเข้ารายย่อยนำเข้ามาขาย ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทแล้วแต่รุ่นย่อยและออปชั่นซึ่งถือว่าแข่งขันได้ในกลุ่มกระบะเล็กหรือรถอเนกประสงค์ในเมือง สรุปโดยรวม Volkswagen Saveiro สองพันยี่สิบหก เป็นรถกระบะขนาดเล็กที่มีดีไซน์ทันสมัย สมรรถนะพอใช้งานภายในสบายและใช้งานง่ายเหมาะกับคนที่ต้องการรถกระบะที่ขับง่าย ประหยัดน้ำมันและไม่ซ้ำใครในตลาดไทยตอนนี้ถ้าคุณกำลังมองหากระบะทางเลือกใหม่ที่แตกต่างจากเจ้าอื่นในตลาด นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับ